มาม่าผัดขี้เมา สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องของ Aummy in America ค่ะ นี่ทุกคนคุณชายเขาจะชวนไปร้านอาหารไทยนะคะ ทุกคน อามาบอกว่าไม่ไปขี้เกียจนะนางบอกไปไปไปฉันดูร้านไว้แล้วร้านชื่ออะไรโอชาอะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งนะคะอ้ำยังไม่เคยไปนะคะ ทุกคนร้านใหม่ น้องชายนางไปแถวนั้นมาแล้วนางก็ไปเจอนางก็บอกแล้วคุณชายเขาก็จะว่าจะพาไปนะคะ แล้วนี่นางบอกให้อ้ำนะคะ ว่าเร็ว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 ไปไปกันเสร็จปุ๊บออกมานอกบ้าน ไปช่วยข้างบ้าน ซ่อมรถอยู่ เลยนี่ก็นั่งรออยู่ในรถสักพักแล้วนะคะ ทุกคนข้างบ้านเพื่อนบ้านเขาเห็นรถมีปัญหานะคะนางไปถ่ายน้ำมันเครื่องไปเติมน้ำมันเครื่องนี่แหละแล้วเหมือนช่างเขาปิดไม่สนิท แล้วทำให้น้ำมันมันย้อนขึ้นไปหรือยังไงนี่แหละสักอย่างเห็นคุณชายเขาเล่าอยู่นะอ้ำก็นั่นแหละฟังแล้วก็ไม่ค่อยเก่งภาษานะทุกคนไม่ค่อยแบบภาษาบางคำมันเราไม่ค่อยได้ใช้เราก็ไม่รู้ก็ฟังก็ฟังไปนั่นแหละ <laughs> นั่นแหละทุกคนนี่นางก็คุยกับเพื่อนบ้านแล้วก็ดูเช็คเครื่องอะไรให้เขาอยู่นะคะ แล้วก็นางก็ลืมมีฉันไปแล้วมั้งเนี่ยนั่งรอ
A few moments later.
เนี่ยคุณชายเข้ามาแล้ว You tell me to get ready, man. It's a long time ago. I waiting you.
You said you were gonna clean?
Clean what? I'm not gonna clean nothing. I give Jakita food already. บ่นบ่นไปค่ะ คุณชายเข้ามาแล้ว ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ร้านอาหารยังไม่เคยไปเลยค่ะ ครั้งแรกของปีใหม่ร้านอาหารร้านแรก ร้านอาหารไทยร้านแรกในปีใหม่นะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันว่าร้านจะตรงปกไหมจะอร่อยไหมอะไรยังไงนะคะ โอชาไทย Kitchen โว้ไปสิ I like it. <laughs> เป็นป้ายร้านคุณขนมหวานชาไทยปักใต้ข้าวต้มท่าดินแดง กิมเล้งราดหน้ายอดผักข้าวมันไก่ อีสาน อีสานตำแซ่บคนดูในเมนูแบบ น่ากินอ่ะ
Pad see ew.
ผัดซีอิ๊ว It's like a
No, they have it.
You know it, right? เดี๋ยวขอตัวไปสั่งอาหารก่อนเด้อ มีภาษาไทยด้วย
They have Mama Kimao.
มาม่าคีมา So you should ข้าวมันไก่แบบ อันนี้อะไรอะ Crab cream cheese แบบ crab cream cheese.
I'll pick the hot.
So the khao man gai not come with a spicy level.
Oh, it doesn't?
No.
Oh, okay.
They're not. <laughs> Maybe with the sauce a little bit, but not really. นางสั่งข้าวมันไก่อ้ำสั่งมาม่ามาม่าขี้เมามาม่าผัดขี้เมา
Yeah, she'd take 2 hours to choose what she wanted to eat.
นางบอกว่าฉันเลือก2ชั่วโมงนะทุกคน มันเลือกไม่ถูกอะทุกคน Are you hungry, Mel? You eat it.
It look like Thai street food.
นางบอกว่าเหมือนร้านอาหารข้างทางที่ไทย เดี๋ยวรออาหารกันค่ะทุกคน มาม่าผัดขี้เมากับข้าวมันไก่
Sujita.
แถวนี้ร้านอาหารเอเชียเยอะเลยนะคะทุกคน มันมีนู่นร้าน Korea Barbecue House แล้วก็เป็นร้าน noodle ของสัญชาติญี่ปุ่น แล้วก็มีตลาด Range 99 Range Market ร้าน Asia Market นะคะทุกคน
You have camera at me?
I'm sorry, okay, I gonna be like me. มีร้านเอเชียหลายร้านอยู่นะทุกคน ถ้าอาหารอร่อยก็จะกลับมากินอีกนะคะ ราคาช่างมัน <laughs> แต่ถ้าไม่อร่อยก็ครั้งเดียว มาม่าผัดขี้เมา ข้าวมันไก่ How is it? Good?
Try it. Ginger. Yeah, you want ginger?
Yes, please. Oh. Let me get rice a little bit. ชิมข้าวมันไก่
What is this? What is this?
Soup. It's so good. น้ำจิ้มอร่อยอยู่นะทุกคน ไก่ค่อนข้างแข็งไปนิดแต่อร่อย อยู่ไรไหม
I like yours better.
ยังบอกนางชอบข้าวมันไก่อ้ำมากกว่า The chicken not so soft, right?
Well, your chicken is soft but crispy.
Chicken not crispy?
The skin is crispy.
No. I boiling how they crispy?
You make it crispy.
No, thank you. ไม่ใช่ละ เดี๋ยวชิม เฮ้ยทุกคน เหมือนของไทยอยู่นะ มีพริกไทยอ่อนด้วย เฮ้ย ไม่เคยเห็นเลย ไปกินร้านอื่นไม่มีนะทุกคน
Mama.
หน้าตาใช่ แต่รสชาติยังไม่ใช่ แต่ก็ <coughs> ไม่ได้แย่นะทุกคน Spicy ไหม Thai spicy เผ็ด เนี่ยทุกคน หน้าตาคือผัดขี้เมาเลย แต่รสชาติก็ได้อยู่นะ You like my ผัดขี้เมา Spicy ไหม Yeah, spicy.
But see, try spicy. Where you get baby carrots?
Try pepper, pepper, green pepper, baby pepper. You see the pepper, the black one, right? This one.
Huh?
The black one, they already dry.
まあ、帰る頼んでみて。
I like your ข้าวมันไก่
美味しいだろ。
You want to change?
目線送ってくる。
You already eat all, man. อันบอกว่าชอบข้าวมันไก่นางนะนางบอกว่าเปลี่ยนไหม กินข้าวเหลืออยู่สองคำ
Nine.
เดี๋ยวขอตัวกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวกินไปด้วยคุยไปด้วยรบกวนลูกค้าท่านอื่นนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาคุยกัน เดี๋ยวขอกินตัวก่อน ฉันที่กินไม่เคยหมดนะทุกคน นี่ <laughs> ผัดขี้เมาเอากลับบ้านอีกแล้ว แล้วก็จะสั่งทุเรียนชีสเค้กไรแบบสั่งทุเรียนชีสเค้กกลับบ้านนะคะทุกคน เดี๋ยวไปชิมที่บ้านกันนะคะ ที่นี่อิ่มแล้วกินไม่ไหวแล้วทุกคน